สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับ วันนี้ผมจะมา จัดรากปลูกลงกระถางนะครับ โมกที่ซื้อ มาจากร้านต้นไม้นะครับ เป็นโมกเป็นโมกถุงดำนะครับเนี่ยเนี่ย เป็นโมกถุงดำนะครับ เราซื้อมาแล้วเราแล้วเราตอน เราตอนกิ่งออกมาแล้วเราตัดทิ้งไว้แล้วเนี่ยเราชำให้รากเดินดีแล้วแล้วเนี่ยเราจะมาปลูกลงลงกระมังลงกระถางเพื่อ สร้างเป็น Bonsai ต่อไปนะครับ อันนี้ผมลองเขี่ยรากดูต้นนี้ถือว่ารากสวยนะครับ เพื่อนๆลองดูเนี่ย เราทิ้งไว้นานๆรากมาเองนะครับแล้วค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยต้นนี้รากรากสวย เนี่ย รากสวยรากรอบนะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆแต่งกันไปนะครับ ผมได้ตัดเอาราก ไอ้ที่ เล็กๆออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ตัดเสร็จแล้วเราแต่งตุ้มแต่งอะไรเสร็จแล้วเราก็จะปลูกลงนะครับ สร้างเป็น Bonsai ต่อไปนะครับ นี่ฮะดูนี่ถุงดำยังไม่ออกจากถุงดำเลย นี่ฮะเป็นโมก ที่ซื้อตามตลาดตอนนี้เป็นโมกเอ่อโมกซ้อนนะครับ นี่ฮะรากเต็มเลย โมกนะครับ ทำ Bonsai ได้หลายชนิดมากครับมี โมกลาโมกซ้อนโมกหนูลาโมกเวียดนามนะครับ ทำ Bonsai ได้นะครับ แต่ถ้าเรื่องของได้รับความนิยมเนี่ยจะเป็นโมกหนูลาที่ได้รับความนิยมสูงสุด เราเลือกฝั่งนี้เป็นด้านหน้านะครับฝั่งนี้เป็นด้านหน้าเพราะว่าฝั่งนี้รากจะผาย นี่ฮะ รากจะผายออกนี่ครับ นี่ครับ รากจะผายนี่เราเลือกฝั่งนี้เป็นหน้าไม้นะครับเดี๋ยวเราเอา เอา อันนี้มันเป็นแบบเหมือนไม้งามเลย นะครับเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะเอา เอาอันนี้เป็นลำต้นอันนี้เป็น เป็นอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเราต้อง ตัดออกนะครับ สร้างกิ่งนี้เอา นะครับ ต้องไล่ดู จะสร้างค่อนข้างลำบากหน่อยนะครับเพราะมันเป็นไม้ เป็นไม้งามนะครับเป็นไม้งาม เจ้ายอดนี้ให้มันต่ำลงมา นี่ เจ้านี้ทำเป็นยอดต่อไป ครับนี่ไม่เอา ตั้งยอด แล้วเดี๋ยวเราเอา ยอดนี้อีกยอดหนึ่ง อาจจะใช้ผมอาจจะใช้ยอดนี้ ใช้นี้เป็นกิ่งออกไป กิ่งหลังนี้น่าจะมีแล้ว เอายอดนี้มันจะหนีพุ่มมันจะหนีไปหน่อยนะครับผมว่าเอายอดนี้ป่ะ เดี๋ยวสร้างมาตรงนี้ทิ้งลงมานี่ อันนี้ถ้าเอาอันนี้มันมันสูงกว่านี้ไปหน่อยถ้านี้ไม่ยอดก็ต้องเล่นอันนี้ เดี๋ยวเรากบ กบแผลนี่หน่อย อันนี้ขึ้นตั้งยอด ทา ขบแล้วก็แต่งแขนหน่อย นะครับอันนี้เราแต่งแต่งเสร็จแล้วเราก็ทายา ผมจะใช้ซิลิโคนนะครับเคลือบไว้ นะครับเวลา เอ่อเรื่องความร้อนเรื่องอะไรเงี้ยแผลได้เดินเร็วๆ ถ้าเราไม่ทาเนี่ยมันจะแผลมันจะแห้งนะครับ ทาไว้หนาๆเลย ตัวนี้มันป้องกันเชื้อราได้ด้วยนะครับเนี่ยมีกันสารพวกเชื้อราเชื้อรา นี่ ผมทาพองหนาๆไว้ เสร็จแล้วเราก็อันดับต่อไปเราก็ เคลียร์รากแล้วก็ปลูกลงกระถาง สางรากแล้ว เดี๋ยวตัดให้มันปลูกลงกระถางเอกระมังไว้หรือก็กระถางไว้ก็ได้ ให้มันสร้างรากใหม่ นี่รากเก่า นะครับเสร็จแล้วเราก็แต่ง แต่งทำไมครับเพื่อแต่งก่อน เวลาไม้จบหรือไม้ก็จะจบแล้วเวลาเราขึ้นกระถางเราจะได้ไม่ต้องมาตัด ตัดเยอะอีกทีหนึ่งนะครับ ตัดไว้เลย ค่อยๆทำไปครับ เดี๋ยวรากก็ออกมาใหม่นะครับค่อยๆตัดไป นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็ค่อยแต่งไปเรื่อยๆจะตัดไว้ก่อนเลยก็ได้เพื่อที่เผื่อ ไว้ตอนที่ลงกระถางได้ง่ายๆนะครับ ได้ไม่ต้องตัดอีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ นี่ นี่ก็ตั้งที่ยอดหนึ่ง ไม้ทำสองพุ่มจบประมาณขนาดนี้ ตอนนี้เราปลูกลงกระถางชำไว้ก่อน ก็ ลงมาปลูก นะครับปลูกไม่ต้องยังยังไม่ต้องปลูกกระถางนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ไม้เราต้องเลี้ยงอีกนานนะครับแล้วก็ปลูกลงกระถาง กระมังหรือว่าไอ้สำรองไว้ก่อนเพื่อเลี้ยง ผมใช้ดินใบก้ามปูมะพร้าวสับ แล้วก็ขี้วัว แล้วก็แกะนะครับ แกะหมัก นี่กดพอ กบรากไปเลยนะครับแล้วเราก็รดน้ำปกติ โอเคถ้าเราอยากจะให้มันแตกรากไวเราก็หาถาดมารองน้ำแช่ไปก็ได้ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับรดน้ำแล้วผมก็จะหาไอ้ ถาดรองน้ำไว้นะครับเพื่อให้มัน ชื้นตลอดเวลานะครับแล้วก็ไม่ได้แตกรากอ่อนไวๆ เนี่ยอันนี้เป็นไม้ที่ นี่ครับอันนี้ไม้ถุงดำทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ ไม้ถุงดำเราเอามาแต่งเรามาทำนะครับเนี่ย งั้นเลยนะครับ เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับผม นะครับเนี่ย โอเคครับผมไว้พบกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ สวัสดีครับ